สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้พาแม่แม่มาเข้าป่านะคะ มาหาเห็ดเด้อแม่แม่มาหาเห็ดน้ำกันเด้อจ้าบรรยากาศ อบอ้าวนะคะ มาหาเห็ดขมนะคะ คอนโดให้แม่แม่ดูหน่อย นี่ค่ะ กินเห็ดน้ำกันเด้อจ้าแม่แม่
ในเครื่องตาแหละเด้
ได้เครื่องกระต้าแล้วค่ะ มาหาเห็ดตอนเช้านะคะ ไม่ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะ อากาศร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้
เห็ดมันนี่กำลังออกข้างฟังแล้วเชื่อมันหลายแห้ง โอ้ยข้างในปลาไหลแต่แค่บ้านเจ้าหาบ่อาทิตย์หนึงนี่
มาเก็บผักเอ้ยเก็บอันเห็ดน้ำกันเด้อแม่แม่จ๋า
ป้าก็เชื่อหลายอยู่
มีบ่
เพราะว่าเห็ดเป็นกำลังเอา
ถ้ามีมันจะมีอยู่ อุ้มหนึ่งมันสีมีอยู่หลายดอก แต่เดินเข้าไปลึกๆไม่มีนะคะ ฮ้อนค่ะฮ้อนฮ้อนแห้ง เห็ดยูคานะคะ
เออ
เห็ดขม กินกับแจ่วกะปิ กินกับส้มตำนะคะ
น้ำไหล
อร่อยอร่อย
มึงนาดไปเอาหมดแล้ววะ
เป็นหน่อไม้
มึงว่าถอย
ไปไปไปพูดมันจื้น
ถอยมา น้ำไหลเด้
หนังไม่ได้ดอก
เนี่ยวะ
นำไปได้ดอก
มาได้แล้วก็บ้านแล้วว่ะ
สงสัยจะหมดกันแค่นี้ค่ะแม่แม่ เพราะว่ามันกำลังมีเชื้อเห็ดดอกน้อยๆค่ะกำลัง กำลังเป็นดอกน้อย
แป้งบ๊ายบาย
นี่แม่นเฮ็ดอยู่ค่ะบ่ตัวนี้แม่นนี่
ถามเขาว่า
เห็นอยู่
มาดูตะกร้าแต่ละคนนะคะ
คนมึงไหมกับคนลูก ได้อันนี้จ้ะ
มามาหันมาดูหน่อย
นี่คอยแม่
นี่ค่ะ
แม่ไปดัก น้ำป้าตา
นี่เซียนหาเห็ดนะคะ
น้ำป้าตาปาง
เขาต้องยางน้ำกลนเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเซียนหาเห็ด
ผลผลแม่แป้งได้แล้วลาเล่นแม่แป้งได้แล้วเล่น
น้ำนี่เขาเอิ้นเห็ดอีหยังนี่
มวนได้เอ้ยมวน นี่นี่เฮ็ดนาเขานี่
มากับฉัน
นี่แป้งเฮ็ดนาเขา
บอ มาแล้วค่ะต้องเปิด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 ด้วย ครั้งแรกของหนูด้วยด้วยนะคะแม่แม่ที่มาหาเห็ดหนูไม่เคยมาหาสักทีนะคะ
มันจะไกลหนักมัน เห็นไหมมองกับห้องไหม หน้าเดียวหนึ่งครั้ง